วันนี้โอวัลตินที่บ้านไม่มีค่ะ พี่เน่เลยมาแชร์เป็นเมนูไมโลร้อนเย็นปั่นแทนนะคะ ใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ พี่เน่ พี่หน่อยและทีมงาน Oriental Coffee
ขอกำลังใจเล็กๆ น้อยๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ
อยากได้ความรู้ดีๆ เมนูอร่อยๆ คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยค่ะ
เดี๋ยวพี่เน่กับพี่หน่อยนะคะ จะหาความรู้และเมนูอร่อยๆ มาฝากให้กับทุกคนค่ะทำเป็นคลิปวิดีโอให้เลย
ถ้าสนใจสินค้าอะไรที่ใช้ในคลิป
สามารถกดตะกร้าได้เลยนะคะ
กดซิ
กดเลย
สวัสดีค่ะ พี่เน่ Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ พี่เน่ก็จะมาแชร์เมนูที่มีคนขอเข้ามาตามคอมเมนต์เลยนะคะ ก็คือเขาอยากจะพี่เน่มาแชร์เป็นเมนู โอวัลตินร้อนเย็นปั่นนะคะ แต่ต้องบอกว่าวันนี้โอวัลตินที่บ้านไม่มีค่ะ พี่เน่เลยมาแชร์เป็นเมนูไมโลร้อนเย็นปั่นแทนนะคะ ก็เรียกว่า 3 สูตรในคลิปเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ โดยที่เราจะใช้เป็นผงไมโลนะคะ แล้วก็ เป็นนมผสมนะคะ ก็คือเป็นนมผสม CPBNF creamer เนี่ยค่ะ ก็คือเรียกว่าข้นหวานข้นจืดผสมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้ใช้เป็นนมผสมสำเร็จรูปนะคะ ก็คือเดี๋ยวพี่เน่จะมีการบอกให้ค่ะว่าถ้าไม่ได้เป็นนมผสมนะคะ ที่แบบผสมเสร็จแล้วเนี่ย เราจะใส่เป็นนมข้นหวานเท่าไหร่ นมข้นจืดเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะมีนมสดรสจืดค่ะ วันนี้พี่เน่ใช้ของเมจินะคะ ก็นมผสมอย่างที่บอกนะคะ จริงๆแล้วยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็มีหลายๆยี่ห้อที่ทำออกมาค่ะ เพราะฉะนั้นก็แต่ว่าวันนี้พี่เน่คือใช้เป็น CPBNF ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักไมโลกันก่อนนะคะ ผงไมโลเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ คือเขาเนี่ยมีความหวานอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ ถ้าไม่เชื่อพี่เน่จะชิมให้ดู ใช่ไหม ชิม นะคะ พี่เน่นี่แบบใส่ชิม นี่นะคะ นี่คือผงไมโลค่ะ อันนี้คือแบบเพียวๆเปล่าๆเลยนะ คือ เอางี้จะบอกว่าหวานมากด้วยนะคะ จริงๆแล้วอะ ไมโลนี่ก็คือหวานเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะทำเมนูอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ เราต้องระวังในเรื่องความหวานของเขาด้วยนะคะ เพราะว่าเขาหวานเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เวลาที่เราชงผงไมโลเนี่ยค่ะ สูตรในการใส่พวกนมผสมหรือว่าความหวานนะคะ มันจะ ไปเหมือนกับแบบเวลาเราชงแบบโกโก้เย็นอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ เพราะว่าโกโก้เย็นพวกนั้นน่ะก็คือว่าเขาไม่มีความหวานเลยใช่ป่ะ แต่ว่าเนี้ยหวานเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำเป็นเมนูไมโลร้อนกันก่อนละกันค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ ช้อนตวงที่พี่เน่ใช้ในการตักไมโลนะคะ ในการตวงก็คือพี่เน่ใช้เป็นช้อนตวงอันนี้นะคะ ช้อนตวงพลาสติกเนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็ถ้าหากว่า สงสัยว่าเอ๊ะ1ช้อนจะเท่ากับกี่กรัมนะคะ เผื่อบางคนไม่ได้ใช้เนี่ยจะใช้ตวงเป็นกรัมก็ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะถ้าพี่เน่ตักมานะคะ เอาตักแบบสบายๆนะคะ ไม่มีการแบบเรียกว่ากดทับอะไรอย่างนี้นะ ก็คือตักแบบ นี่นะคะโดยประมาณนะคะพูนเล็กน้อยแบบนี้ค่ะที่ส่วนมากเราก็คือจะใช้นะคะพี่เน่ใส่ไปอันนี้จะอยู่ที่ประมาณ 12.7 กรัมนะคะก็เพราะฉะนั้นให้เข้าใจว่าเวลาที่เราใช้ช้อนตวงนี้ตักอะค่ะถ้าหากว่าเรียบๆอะก็คือจะอยู่ที่10 กรัมนะคะอันนี้คือชั่งมาแล้วจริงๆแล้วอะอันนี้เมื่อกี้พูนเล็กน้อยเนาะ 12.7 นะคะ โอเคค่ะก็เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เราตักอะค่ะเราต้องการความเข้มข้นมากน้อยอะไรเงี้ยก็ปรับตามที่เราชอบได้เลยนะคะอย่าลืมนะจริงๆแล้วอะค่ะถ้าเราตักแล้วแบบว่าเดี๋ยวเอาอีกทีนึงนะคะเพราะเดี๋ยวบางคนจะบอกว่าเอ๊ะถ้าพอดีพอดี10 กรัมจริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราเอาแบบว่าอย่างนี้นะคะ โอเคนี่นะคะตอนนี้ 13.5 กรัมนะคะใส่ไปปึ้ง เห็นไหมคะมันจะอยู่ตอนนี้ 22.7 ก็คือประมาณ10 กรัมนะคะโอเคเนาะ1ช้อนถ้าแบบตัดอย่างเงี้ยนะคะเผื่อบางคนบอกว่าเอ้ยมันกะไม่ถูกนะคะพี่เนจะพูนมากพูนน้อยแค่ไหนถ้าหากว่า1ช้อนแบบอย่างเงี้ยนะคะก็คือ10 กรัมนะคะแต่ว่าถ้ามีความพูนเล็กน้อยคือมันก็อาจจะใช้ประสบการณ์นิดนึงในการตักนะคะอย่างนั้นเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่เนก็คือจะบอกละกันว่าเราใช้ประมาณเท่าไหร่เนาะสำหรับไมโลร้อนนะคะพี่เนจะทำแบบว่าเป็นแบบสำหรับร้านกาแฟละกันหรือว่าบ้านที่มีเครื่องชงกาแฟนะคะที่สามารถเป่าฟองนมได้เพราะว่าสูตรนี้เนี่ยจะทำให้เราอะค่ะคือได้ไมโลที่บอกว่า คือมันจะนัวมากนะคะพี่เน่ก็จะใส่นมสดรสจืดนะคะมาที่4ออนค่ะนี่นะคะ4ออนนี่นะ แล้วก็เทเลยค่ะถ้วยตวงพลาสติกตัวนี้นะคะก็คือเขาจะมีสเกลแค่100 ml นะคะแต่ถ้าเราใส่เต็มปุ๊บอย่างเงี้ยค่ะจะ120 ml พอดีพอดีนะคะก็คือ4ออนเนาะ โอเคต่อไปค่ะผงไมโลนะคะเราจะตักใส่มาที่ประมาณสัก 12-15 กรัมนะคะก็คือมีความพูนของช้อนนะคะเข้าใจตรงกันแล้วนะคะก็แล้วแต่ว่าเราชอบนะคะว่าเราอยากจะแบบว่าใส่มากน้อยแค่ไหนนะคะทีนี้จะใส่ประมาณอันนี้น่าจะประมาณ 13-14 กรัมเนี่ยนะคะพูนประมาณนี้นะคะก็คือพูนประมาณนี้นะคะใส่ลงไปค่ะ ถ้าหากว่าสำหรับใครที่แบบว่าไม่ได้อยากได้หวานมากๆนะคะพี่เนจะบอกว่าคือไม่ต้องใส่นมผสมเพิ่มแล้วนะคะแต่ใครอยากจะได้ไมโลร้อนหวานๆก็สามารถจะใส่นมผสมเพิ่มไปสักครึ่งออนนะคะได้พอแล้วนะคะแต่ว่าพี่เน่ขออนุญาตเอาเป็นแค่นี้พอนะคะทีนี้เราจะมาเป่านมให้มันร้อนกัน หลังจากที่เราใส่นมกับผงไมโลนะคะใน pitcher เรียบร้อยค่ะเราก็มาเป่าฟองนมนะคะ เป่าเหมือนกับเป่านมร้อนเลยค่ะ ได้เรียบร้อยนะคะ หลังจากที่เราได้ไมโลร้อนมาเรียบร้อยค่ะก็เทได้เลยนะคะอันนี้จะเป็นแบบหวานน้อยนะเราเอาความหวานจากไมโลเขานะคะเห็นไหมคะมันจะมีความมีฟองเนียนๆเนี่ยค่ะมาให้เราอยู่ข้างหน้าด้วยนะคะแล้วเราก็สามารถที่จะแบบว่าโรยผงไมโลนะคะนี่โรยไปเสิร์ฟแบบนี้เลยค่ะนี่เรียบร้อยแล้วเป็นไงคะน่าทานไหมอันนี้คือไมโลร้อนนะคะชิมก่อนเลยแล้วกันก่อนที่มันจะหายร้อน อันนี้นะคะบอกเลยว่าหวานน้อยๆค่ะถ้าหากว่าใครอยากจะได้ไมโลร้อนที่มีความหวานนะคะเพิ่มนมผสมสักครึ่งออนนะคะพอแล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็ไปเป่าแบบเมื่อกี้นะคะได้เลยจะอร่อยแบบ perfect เลยนะคะแต่นี้คือสำหรับพี่เน่คือแบบอร่อยแล้วเพราะว่าหวานน้อยนะคะอ่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะมาทำเป็นเมนูไมโลเย็นกันบ้างค่ะแก้ว 16 ออนซ์นะคะ ไมโลเย็นนะคะเราจะใช้น้ำร้อนนะคะที่4ออนซ์ค่ะทีนี้นะคะเราก็จะมาใส่ผงไมโลที่30กรัมนะคะซึ่งก็คือประมาณ2ช้อนเนี่ยพูนๆหน่อยนะคะเพราะนั้นเราก็มาใส่กันนี่นะคะหรือถ้าใครบอกว่ากลัวว่าแบบเฮ้ยไม่แน่ใจว่าแบบช้อนละ15กรัมประมาณแค่ไหนนะคะใส่เป็นแบบว่า3ช้อนแบบ3ช้อนปาดก็ได้นะคะ3ช้อนปาดอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้ช้อนละ10กรัมจำได้เนาะอันนี้พี่เน่ก็คือใส่มาเป็นแบบ2ช้อนนะคะช้อนละ15กรัมนี่นะคะใส่ลงไป เสร็จแล้วค่ะเราก็คนนะคะคน นี่ค่ะ คนให้ละลาย แล้วเราก็มาใส่นมผสมนะคะ CP B&F เนี่ยค่ะพี่เน่จะใส่ที่1ออนเท่านั้นนะคะเพราะว่าไมโลเขาหวานอยู่แล้วนะคะอันนี้คือแบบว่าหวานตามแบบที่พี่แบบโอเคนะคะประมาณ1ออนค่ะใส่ไปเลยแต่ว่าถ้าใครอยากจะได้แบบหวานมันมากกว่านี้ก็คือเพิ่มได้นะคะอ่ะ เสร็จแล้วค่ะเราก็คนนะคะ แล้วพี่เน่จะมาเติมนมสดนะคะเพิ่มความมันให้ไมโลอีกนิดนึงนะคะเอาเป็นว่าเราใส่ความหวานมันนะคะหรือว่านมผสมเนี่ยค่ะลงไปเท่าไหร่นะคะเราจะเติมนมสดค่ะให้ครบ6ออนเนาะพี่เน่ก็เติมไปนะคะให้ครบ6ออนนี่ค่ะแค่นี้เลยเพราะนั้นเราถ้าเราใส่แบบว่านมผสมออนครึ่งหรือว่านมผสมครึ่งออนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเติมนมสดนะคะให้ครบ6ออนค่ะจบแล้วสำหรับไมโลเย็นนะคะเดี๋ยวไปเอาน้ำแข็งมาแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ถ้าใครที่ไม่ได้ใช้นมผสมนะคะพี่เน่ลืมบอกไปไม่ได้ใช้นมผสมนะคะสำหรับ1ออนเนี่ยค่ะก็คือจะเป็นนมข้นหวาน 20 ml แล้วก็นมข้นจืดที่ 10 ml นะคะ น้ำแข็งมาแล้วนะคะเราก็ไมโลที่เราผสมไว้เนี่ยค่ะใส่ไปเลย อุ้ย6น้ำแข็ง6ไม่ใช่ไมโล6 ชาบอ้าวหกอีกนะคะ มันต้องได้อย่างนี้นะคะโอเค เสร็จแล้วนะคะ top หน้านมสดค่ะให้เต็มแก้วนะคะนี่ใส่ไปเลยชับ เสร็จแล้วขอชิมเลยละกันค่ะ เนี่ยค่ะไมโลเย็น อันนี้คือหวานกำลังดีนะคะคือถ้าหวานกว่านี้พี่เน่ก็ไม่ไหวละ ก็ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะใช้ผงไมโลนะคะ30 กรัมนะคะแต่ว่าถ้าใครอยากได้เข้มข้นมากกว่านี้หรือว่าน้อยกว่านี้ก็เพิ่มรสผงไมโลกันเอาได้นะคะเดี๋ยวต่อไปเรามาทำไมโลปั่นกันบ้างละค่ะ สำหรับไมโลปั่นวันนี้นะคะพี่เน่ใช้เครื่องปั่นเป็นตัว iMix 1800 วัตต์รุ่นนี้นะคะเดี๋ยวเรามาทำกันเลยเนาะเดี๋ยวพี่เน่จะใส่น้ำร้อนนะคะ4 ออนค่ะ น้ำร้อน4 ออนมาแล้วนะคะผงไมโลค่ะเราจะใส่กันที่40 กรัมนะคะเพราะฉะนั้น40 กรัมหรือว่าประมาณสัก3ช้อนพูนแบบนี้นะคะเพื่อความแบบว่าเข้มข้นนะคะต้องเข้มข้นด้วยเนาะนี่นะคะอุ๊ย อันนี้ก็คือ1ช้อนนะคะ ความไม่ได้ใส่กระปุกนะคะมันก็จะตักยากนิดนึงอันนี้2ช้อนนะคะใส่ไป3ช้อนเลยค่ะเพราะว่าพอปั่นแล้วเนี่ยต้องมีความแบบเข้มข้นด้วยนะคะนี่3ช้อนนะคะใส่ไปโหลด เสร็จแล้วคนนะคะให้ละลาย ละลายเสร็จแล้วนมผสมค่ะ CPBNF นะคะพี่เนจะใส่มาที่2ออนค่ะใส่เลยนะคะ2ออนนี่นะคะ นี่แต่ว่าถ้าใครอยากจะแบบหวานมันมากน้อยก็เพิ่มรสกันเอาเด้อนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้ใช้เป็นนมผสมนะคะก็2ออนอันนี้ค่ะก็คือนมข้นหวาน 40 ml แล้วก็นมข้นจืดที่ 20 ml นะคะ เรียบร้อยแค่นี้เลยค่ะนะคะแค่นี้พอละปั่นได้แล้วค่ะเพราะว่าน้ำไมโลเขายังร้อนอยู่นะคะ น้ำแข็งนะคะมา1แก้วพูนหน่อยๆค่ะใส่โถปั่นเลยนะอุ้ยหกใส่โถปั่นเลยนะคะ ไม่อะไรก็อะไรต้องมี6นะคะ เรียบร้อยค่ะพี่เน่ปั่นเลยนะคะเราก็ใช้เป็นเมนูมิลเชคธรรมดาได้เลยนะคะกับเครื่องรุ่นนี้นะคะกดเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ นะคะมาค่ะทีนี้นะคะเราก็จัดการเทได้เลยค่ะสำหรับท่านที่ขอเข้ามานะคะขอสูตรเข้ามาพี่เน่จัดการให้เรียบร้อยแล้วนะคะเข้ามาดูด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้อันนี้พี่เน่ก็คือจะใส่ประมาณอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามีการแบบว่าแต่งแก้วให้ดู น่าทานขึ้นอีกนิดนึงก็ได้นะคะ เราสามารถจะแบบว่าโรยผงไมโลนะคะโปะหน้าไปค่ะเป็นไงคะก็จะกลายเป็นไมโลภูเขาไฟนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นไมโลภูเขาไฟนะคะนี่ค่ะเรียบร้อยแล้วง่ายไหมง่ายเนาะง่ายๆแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาชิมเลยแล้วกันนะคะสำหรับไมโลปั่นหรือว่า แปลงร่างเป็นภูเขาไฟ จะบอกว่าดีมาก อร่อยมากเข้มข้นนะคะ แล้วก็หวานมันคือกำลังดีเลยค่ะ ถ้าหวานกว่านี้ก็คือหวานหวานไปแล้วสำหรับพี่เน่นะอ่ะโอเค เรียบร้อยนะคะ3แก้วค่ะ ร้อนเย็นแล้วก็ปั่นนะคะ 16 ออนค่ะ กับเมนูไมโลนะคะ ก็มาแชร์ให้เรานะคะ กับท่านที่ขอเข้ามาค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าอยากจะได้สูตรอะไรก็คือบอกพี่เน่มาได้นะคะ อยากให้มาแชร์ความรู้แชร์เมนูอะไรค่ะ คอมเมนต์กันเข้ามา เดี๋ยวพี่เน่จะหาความรู้ดีแล้วก็เมนูอร่อยๆหาสูตรอร่อยๆมาแชร์ให้แน่นอนนะคะ ฝากกดติดตาม Oriental Coffee Channel นะคะ แล้วก็กด Subscribe กันด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาพี่เน่มีคลิปดีๆแบบนี้มาค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะไมโลร้อนเย็นปั่นนะคะ มาแชร์ให้เรียบร้อยขอบคุณมากๆนะคะ ไปทำตามกันได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย